สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin บ้านดินใบตองตึงเรื่องน่ารู้ฮะ ก็วันนี้ก็ขอ อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ให้คงอยู่นะคะรวมไปถึงประโยชน์ในการปรับใช้ ค่ะ บางคนก็เห็นบ้านแม่เหน่งห่อพลาสติกที่หลังคาก็จะงงๆค่ะ เป็นการยืดอายุการใช้งานค่ะ ปกตินะคะใบตองตึงก็จะมีอายุการใช้งานประมาณ 4-5 ปี แต่อันนี้ก็บ้านแม่เหน่งโดยที่ แดดจะร้อนจัดค่ะจะรับมาโดยที่ตรงหลังคาโดยตรงค่ะเราก็ใช้พลาสติกอย่างหนาพลาสติกที่ใช้ในการเกษตรเนี่ยค่ะเพื่อยืดอายุการใช้งานเขาค่ะอันนี้ผ่านไป3ปีค่ะด้านในก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ เรามารู้จัก อันนี้เลือกใช้ได้นะคะไม่ได้บังคับกันค่ะ ใบตองตึงค่ะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะค่ะเรามารู้จักต้นตองตึงกันหน่อยค่ะหรือต้นพวงคือไม้ยืนต้นฮะสูงประมาณ 20-30 เมตรค่ะจะพบบริเวณดินปนหินหรือที่แห้งแล้งนะคะที่เขาเรียกว่าป่าเต็งรัง ก็คืออย่างบ้านแถวบ้านแม่เน่งนี่ก็จะมีโซนที่แห้งนะคะก็จะมีคนแก่มาเก็บเขาข้างเหนือเขาจะเรียกว่าอะไรป่าตึงประมาณนั้นแหละค่ะ เช้าๆนะคะคนแก่ก็จะมาเก็บนะคะ ใบตึงนี่นะคะเขาไม่มีขนค่ะดีไงเวลานั้นก็จะไม่ระคายขนก็จะไม่ปลิวค่ะ ต้นที่กำลังจะเหี่ยวนะคะใบแก่จัดค่ะเมื่อร่วงหล่นมาจากต้นแล้วค่ะก็จะนำมาทำยังไงค่ะทำเป็นตับมุงหลังคาค่ะมุงกระท่อมทำเนี่ยมุงบ้านดินค่ะเข้ากันค่ะคล้ายกับใบจากหรือพวกใบแฝกค่ะ ค่ะใบแก่ๆค่ะที่ร่วงโรยลาแล้วนะคะที่นิยมเอามาทำเป็นหลังคากันนะคะก็คือชาวบ้านเขาจะดูด้วยนะคะว่าต้นไหนมีใยละเอียดหนาเงี้ยค่ะก็คือ จะมีอายุการใช้งานที่มากขึ้นด้วยนะคะถ้าตองตึงที่หนานะคะ ถ้าแถวอย่างแม่ฮ่องสอนแม่เสลียงเคยไปเที่ยวนะคะเขาก็จะใช้ใบตองตึงที่ไม่แก่นะคะเป็นใบเขียวๆนะคะห่อข้าวค่ะ ห่อข้าวนึ่งขายค่ะหรือว่าห่อของจิปาถะคล้ายๆคล้ายๆเป็นใบตองหรือใบบัวของภาคกลางนะคะเพื่อนๆเคยกินไหมคะ คุณสมบัติประโยชน์ของใบตองตึงก็สามารถใช้ได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งรากแต่ละส่วนก็มีประโยชน์แตกต่างกันไปค่ะวันนี้แม่เน่งพูดถึงหลังคาบ้านดินเหนียวนะคะมุงด้วยใบตองตึงสามารถอยู่ได้สบายกลมกลืนกับธรรมชาติเมื่อผุผ่อนก็ย่อยสลายได้ค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่มีปัญหานะคะแต่แม่เน่งประยุกต์ใช้โดยการมุงพลาสติกข้างนอกเพื่อให้อายุการใช้งานเขาได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะก็ประยุกต์ใช้ได้นะคะ สรุปนะคะ การใช้ใบตองตึงมุงหลังคาบ้านดินก็ทำให้บ้านดินเย็นยิ่งขึ้นค่ะ เป็นวัสดุธรรมชาติช่วยร่วมอนุรักษ์ค่ะ ภูมิปัญญาใช้ประโยชน์จากต้นตองตึงค่ะ ก็นับวันจะเริ่มจะหายไปนะคะ ให้เขาอยู่คู่กับธรรมชาตินะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดินมาทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ